สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีบ่าวยุทธคนเมืองศรี
สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนเอฟซีทุกท่านครับวันนี้ก็
ไปกันเลย
ขับรถออก ไปทำงานครับ ประมาณหกโมง สามสิบนาทีครับกำลังออกเดินทางจากซอยหมู่บ้านนะครับ ที่เห็นอยู่ก็อาจจะถนนแคบนิดนึงนะครับ เพราะว่าวันนี้มันเป็นวัน หยุดนะครับ เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ด้วย วันนี้ ผู้คนก็เลยยังไม่ออกจากบ้านครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในหมู่บ้านนะครับ เช้านี้ก็ออก เดินทางเอาของไปขายครับ เอาลอตเตอรี่ไปขายครับ ใครอยากเสี่ยงโชคก็แล้วแต่ชอบนะครับ ดวงใครดวงมันนะครับ อันนี้ก็สภาพภายในหมู่บ้าน ที่ผมอาศัยอยู่ หมู่บ้านนี้ก็ประมาณเกือบจะสามสิบปีแล้วครับ สภาพก็ สีอาจจะจืดจางหรือมีตะไคร่น้ำนะครับ แต่โครงสร้างของหมู่บ้านสมัยก่อนนี้ ยอมรับว่าแข็งแรงทนทานครับ อันนี้ออกจากหมู่บ้านแล้วครับ ถนนในซอยก็ประมาณนี้แหละครับ มีน้ำขังนิดหน่อย เมื่อคืนฝน ตกครับ หลังจากที่อากาศร้อนอบอ้าวมาหลายวันแล้ว เมื่อวานก็ตก เมื่อคืนก็ตก เดินทางต่อไปครับ ถนนที่ อยู่ที่ขับรถอยู่ตอนนี้ก็คือถนนกาญจนาภิเษก ตรงไปก็จะไป ถนนพระรามสองได้ ออกพระรามสองได้ ตรงไปเรื่อยๆครับ สภาพถนนหนทางก็ประมาณนี้ครับ เดินทางสะดวกช่วงเช้านะครับ รถไม่ติดวันนี้เป็นวันหยุดด้วย ส่วนขวามือก็กำลัง ทำถนนใหม่ครับ ของกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบท มาเดินทางด้วยกันครับ ส่วนซอยที่ผมขับรถอยู่ที่เห็นนี่ครับเขาเรียกว่าซอยหนองใหญ่ครับ สุขาภิบาล มาจากสุขาภิบาลหนึ่ง บางแคได้หรือว่ามาจากถนนกาญจนาภิเษกเข้า เลี้ยวเข้ามาได้ครับ ตรง ศูนย์โตโยต้าครับ เนี่ยตรงนี้ก็เรียกว่าก็จะมีบ้านพักคนชราสองนะครับ ใกล้ถึงที่ทำงานแล้วครับ อีกประมาณ ประมาณร้อยเมตรครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ บสวัสดีครับ